สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับออกบ้านตอนแดดแจ่มเลยพี่น้องข้างภูตะเภาอีกคือเก่าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้มาหากินอยู่บ้าน บ้านเรือครับบ้านเรือตำบลกุดยมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งควายงามครับมื้อนี้ นี่ยังตัวผู้นี่ก็งามเด้พี่น้อง แต่ว่าตาเราว่าเบิ่งตัวแม่ก่อนว่าซั่นครับเราสิเปิดราคาตัวแม่พะนะพี่น้องตัวนี้ล่ะ แม่นบ่ตาตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ครับครับครับ
นี่เจ้าของตาเราไปรู้จักเจ้าของแล้วก่อนตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาแนะนำซื้อให้ท่านผู้ชมรู้จักนะครับ
ขอผมตานิดครับวิลารัศมีผมครับของวิลาฟาร์มควายไทยครับผม
วีระฟาร์มควายไทย
ครับ
เป็นอยู่อยู่บ้านเรือเนาะตามันบ่
ครับครับครับ
บ้านเรือตำบลกุดยมนี่แหละครับพี่น้องครับนี่เขาว่าให้มาเปิดราคาเมียควายงามแล้วเนี่ยพนะพี่น้อง เปิดราคาพร้อมลูกจักว่าลูกอยู่ใส่บุพี่น้องไอ้พูนลูก <laughs> ลูกไซมันบ่ตาลูกไซเนาะ
ครับครับลูกชายครับ
ลูกชายอายุห้าเดือนครับนี่ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เป็นตัวนี่ละพระเอกยืนครึ่งนึงอยู่นี่แหละครับเจ้าทอง เจ้าทองนี่เพิ่นก็มีเสื้อสายของเงินเพชรดำเนาะ
ครับของเพชรอุดรครับ
โอ้เพชรอุดรเพชรดำเพชรอุดร เพชรอุดรจึงได้เพชรดำสนุ
เออเพชรดำเป็นลูกเพชรดำ
ลูกเพชรดำของเสียกักครับ แต่ว่าตั้งแต่บ่ทันได้อยู่น้ำเสียกักพุ่นเนาะ
ครับอยู่อ่า ซีพีครับสมัยก่อน
สมัยก่อนอยู่ซีพีนั่นละคืออันพ่อของลูกเพิ่นแต่ว่าตัวแม่เพิ่นนี่ซื้อยังไงครับตัวแม่เพิ่นน่ะ
ซื้อมะปางครับมะปางลูกของ
แม่มะปราง
ไอ้นี่ลูกของดาวซีพี
แม่มะปรางลูกดาวซีพี
ครับผม
พอเป็นดาวซีพีแม่ได้เป็นเราโบราณบ่ครับ
ครับมันเป็นกล้วยไทยโบราณครับ
ควายไทยโบราณแต่พันธุ์ยังใหญ่แม่นบ่ครับ
ครับครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงเท่าไหร่ตาเหนียว
สูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามเนาะร้อยสี่สิบพัดอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ตีไว้กับปั๊มเราว่าแล้ววัดได้ร้อยสี่สิบสามละพี่น้องครับนี่เป็นควายอายุจากปีแล้วครับนี่
สี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่า
สี่ปีกว่าลูกแรกลูกลูกแรก
ลูกแรกได้ห้าเดือนแต่ว่าในท้องนี้เป็นไงครับในท้อง
ในท้องกับประมาณสี่เดือนครับ
ในท้องทับแล้วสี่เดือนทับตัวใดไว้อีกครับ
นี่ละบักท้องนี่ละ
ทับบักท้องอีกคือเก่า
ครับ
เรามาบักท้องหลายพี่น้องเพราะเราว่ามันให้ลูกงามบุญลูกบนอยู่ฝวดเดี๋ยวผมจะเป็นน้ำไทยเบิ้ง แต่เบิ้งแม่คนก่อน <laughs> ย่างมาได้แต่มุมเก่าพี่น้องว่าจะหมุนให้เบิ้งได้กล้วยย่างหนีอีกแล้วครับ <laughs> คนละครับเบิ้งเอา
<laughs>
เอาหมุนเข้าไปพี่น้อง
เออกล้วยปลากล้วยปลา
พี่น้องก็ได้เบิ้งทั้งเดียวนี่แหละครับควายเพิ่นไว้ไทยอ่ะพี่น้องคนน่ะเพราะว่าเราเลี้ยงแบบบ่ให้ผู้ใดได้พ่อเนาะตาเนาะ
<laughs> ครับ
นี่ครับได้อยู่แต่กับเจ้าของแล้ว
มาลีมาลีมานี่มา
ก็เลยเป็นของแปลกนี่ครับเบิ้งเอา เดี๋ยวสิหมุนให้เบิ้งน้ำพังพื้นนิ่งๆครับนี่ เป็นควายสี่ปีเลยครับนี่ของก็ได้ลูกแรกครับนี่ ช่วงนี้ลูกก็บ่ทันได้เซานมเด้พี่น้องก็เลย ล้มโตแน่จากน้อยมันบ่ตา
ครับ
ว่าลูกดูดนมตาบตาบอยู่แม่พี่น้องลูกห้าเดือนพวกครับโตบักใหญ่ลูกซ้ายครับนั่นน่ะ แล้วว่าเราสิเปิดพร้อมบักลูกซ้ายรับมือเนี่ย ลูกซ้ายบ่มาออกกล้องเลยลูกซ้ายไปหาอยู่พุ่นแล้ว <laughs> ให้แต่แม่ออกกับพ่อละเอา เนี่ยครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ โอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องบ่ขาวมื่อนี่ถุงน่องเกียกขี่ตมเจ้าของครับพี่น้อง <laughs> ถุงน่องดำอยู่ <laughs> เพราะว่าจูงออกจากคอกเลยเนาะตาเนาะ
ครับ
โมเมนต์จังหวะที่เราเลี้ยงนะครับมื้อนี้มันเป็นเที่ยงเที่ยงแดดฮ้อน แล้วก็เลยเอาเข่าห่มไว้ แล้วว่าสิเปิดราคาได้พี่น้องเดี๋ยวผมเสียพี่น้องไปเบิ้งลูกเพิ่นตัวผู้จะเข้ากัน ลูกเพิ่นก็เป็นลูกของเงินเจ้าท้องนี่คือกันครับกับในท้องเนาะตาเนาะนี่
ครับ ครับผม
ครึ่งหนึงอยู่ไหนพี่น้องเบิ้งเอาเนี่ย เจ้าทองควายงามมีสายคือกันเด้พี่น้อง นี่ครับนี่เห็นหน้ามานี่ครับนี่ แล้วว่าห้าเดือนแมันบ่ตาเนี่ย
ครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งควายห้าเดือนนู้ครับพุ่นนะ โอ้ยาวอัดลาดเจ้าเป็นควายผูครับพุ่นนะ <laughs> ย่างหนีอีกแล้วแม่ครับบ่
มะลิอย่าไปไล่น้องอ่ะ
เอ้ยตัวนี้ยังบ่ยอมหนีเลยเนี่ยเห็นบ่
ใบเตยไม่หนีไอ้บทใบเตยมันในนั่นใบเตยไม่ย่านนี่นี่
เนี่ยนี่นี่ นี่ซื้อใบเตยตี
ครับใบเตย
ว่า ว่า
<laughs> เอ้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นไม่เฮ็ดดอกมันยอกมันยอกยอก
ใบเตยบ่แม่นลูกเพิ่นครับพุ่นน่ะตัวลูกเพิ่นน่ะพี่น้องโอ้ห้าเดือนว่าติครับเนี่ย
เออ เออ ครับ
อืม
ใบเตยอย่าดื้อ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งพ่อแม่ลูกเลยครับเนี่ยเบิ้งเพิ่นให้ลูกดีบ่ครับ ลูกอายุห้าเดือน แล้ววัดความสูงว่าหันได้ร้อย ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดแล้วเด้ครับเบิ้งเบิ้งสูงเทียบแม่อยู่ ห้าเดือนนี่นะครับ เพิ่นเป็นลูกของเจ้าท้องตัวนี้แหละครับนี่นี่คือเจ้าท้องพ่อเพิ่นนะครับนี่ พ่อเพิ่นก็เป็นลูกของเพชรดำของเสียกักล่ะครับนี่คนนะครับเบิ้งเพชรดำเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ้งครับเพชรดำนี่ตอนนี้เบิ้งแม่ลูกเพิ่นก่อนครับเพราะว่าตาแล้วว่าเราอยากเปิดอยู่ตัวเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยแต่ว่าในท้องกับสี่เดือนแล้ว ทับสดเลยครับนี่ทับสดอย่างเจ้าท้องคือกันครับ คุณนะครับเบิ้งเอาเบิ้งดูคุณนะ ลูกเพิ่นอยากอายกล้องแลนลี่แล้ว <laughs> ลูกซ้ายครับลูกซ้ายตัวโตดเลยพี่น้องคุณนะ ผิวขนสีแดงอ่องตองดีดีครับนี่ เป็น
เดี๋ยวพ่อให้อาบน้ำเดี๋ยวพ่อให้พาไปอาบน้ำ
เป็นลูกตัวแท่งลูกตัวแรกเลยตีตาของตัวนี้เลยบนเนี่ย
ครับก็เป็นลูกแรกของบักท้อคือกัน
เนี่ย
ครับ
โอ้เป็นลูกซ้ายตัวแรกเลยครับนี่
ลูกรุ่นแรก
เบิ้งเอาพี่น้องให้เบิ้งคักๆ <laughs> เพิ่นเล่นหนีอีกแล้ว <laughs> เล่นหนีอย่างเดียวพี่น้องครับ
ไอ้ ไอ้ต้นข้าวไปอยู่กับแม่
โอ้โหเบิ้งพี่น้องครับอุ้ยเบิ้งความยาวความใหญ่ไว้ห้าเดือนนี่ครับเนี่ยนะ ห้าเดือนสูงแล้วร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดแล้วพี่น้องครับ ตาแล้วเปิดแพ็คคู่ซื้อสองได้สามสี่ว่าอะไรบนในตาตัวเนี่ย
ก็ว่า มาว่ากันรู้เรื่องครับต่อได้ต่อราคาได้ผมว่าประมาณสี่แสนห้า
สี่แสนห้าหมื่นบาท
ครับ
สี่แสนห้าหมื่นบาทต่อรองกันได้เนาะเบอร์โทรยังตาเบอร์โทร
ครับผม ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
แปดแปดหนึ่งหก
แปดแปดหนึ่งหกครับ
เออ
ผมมาสอบถามมาต่อรองกันได้เลยครับเด้ออยู่บ้านเรือครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่หละคอยรอชมติดตามคลิปต่อไปพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ